สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ วันนี้ลุงเพชรลุงเพชรนะครับ ก็จะมาทำตำส้มตำนะครับ กับข้าวลุงเพชรนะครับ มะละกอก็สับไปเรียบร้อยแล้วนะครับมะละกอ นี่ก็ เส้นมะละกอนะครับสับไปเรียบร้อยแล้ว เส้นมะละกอลง ตำแบบง่ายๆนะครับส้มตำลุงเพชร ไม่มี ส่วนผสมอะไรมากมายนะครับ เอาแค่พอกินได้นะครับเนาะ นี่ก็มะเขือเทศนะครับใส่มะเขือเทศ มะเขือเคียบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เอา ใส่ปลาร้าปลาร้าต้มนะครับ ปลาร้าต้ม ใส่น้ำปลา นี่รสนัว ใส่หลายแซ่บหลายเลยพี่น้อง น้ำมะนาว ลุงเพชรก็ไม่ได้ตำหลายมื้อแล้วครับส้มตำนี่ก็ได้ ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว น้ำมะนาวใส่จักหน่อย มะนาวใส่อีกหน่อยนะครับ โอเคครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับส้มตำลุงเพชรครับ นี่นะครับกับข้าวเที่ยงลุงเพชรนะครับ ส้มตำนะครับ นี่นะครับ ส้มตำลุงเพชรนะครับเดี๋ยวว่าลุงเพชรจะกินกับอะไรเนาะส้มตำนี่จะกินกับอะไรนะครับเนาะ มานะครับมากินข้าวกับลุงเพชรนะครับ นี่นะครับกับข้าวลุงเพชรวันนี้นะครับ ก็มีส้มตำย่างปลาหมึกนะครับย่างปลาหมึกแล้วก็มีผักด้วยนะครับผัก ผักชะอมหรือว่าผักขานะครับ ถ้าเป็นบ้านลุงเพชรก็บดเรียกว่าผักเน่านะครับเราผักเน่าเนาะ มานะครับ มากินข้าวกับลุงเพชรนะครับ วันนี้ป้าออนก็กลับแล้วนะครับ กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ลุงเพชรนะครับ กินข้าวคนเดียวนะครับ วันนี้ มานะครับ มามาครับ มากินข้าวกับลุงเพชรนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มาครับ มามาครับ กินข้าวกับลุงเพชรนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ